In the blue ยังคงคิดฟุ้งซ่านอยู่คนเดียว From the moon จนได้ยินเสียงของนาฬิกา Wake up in the morning yeah มองดูพระอาทิตย์เชิดฉายรอ เมื่อก่อนทุกเช้าที่ฉันลืมตา ต้องตื่นมาเจอกับความว่างเปล่า แต่ภาพที่เธอเข้ามาฉันแบบนี้ จากใจที่เคยเดียวดายกลับมีความหมายจะรักเธอสุดหัวใจตั้งแต่ได้เจอเธอ เธอเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบจากที่เป็นคนฉันก็เจอคำตอบแล้วนะ ตั้งแต่ได้เจอเธอ baby You know you changed my life oh, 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 oh. ตั้งแต่ได้เจอเธอ baby You know you changed เมื่อก่อนทุกเช้าที่ฉันลืมตา จากใจที่เคยเดียวดายก็มีความหมายจะรักเธอสุดหัวใจตั้งแต่ได้เจอเธอ เธอเข้ามาเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบเธอ baby You know you changed my life. You know you changed my life. Oh, oh, oh. You know you changed my life. Oh, oh, oh. ตั้งแต่ได้เจอเธอ baby
และนี่คือญาญ่าอุรัสยา สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับคุณญาญ่าครับ
สวัสดีค่ะพี่ป๊อปปี้ค่ะ
ผมเจอกี่ครั้งต่อกี่ครั้งก็ต้องพูดเหมือนเดิมครับ สวยมากๆเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีใจมากๆโอ้ยอย่าชมนะครับผมเขินครับคือต้องบอกว่าเคยมีโอกาสเจอคุณญาญ่าแล้วที่การแจกปฏิทิน
หล่อมากๆเลยค่ะ
ซึ่งวันนั้นเนี่ยผมเขินตัวบิดเลย
ค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆ เสียงย่าแหบนิดหน่อยนะคะวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมงานแฟนมีตในวันนี้ แล้วก็จริงๆตั้งใจว่าอยากจะทำมาหลายปีมากๆ แต่ว่าไม่สำเร็จสักที ก็ขอบคุณสำหรับ your patience นะคะ ทุกคนวันนี้จะสนุกแน่นอนเต็มที่ แล้วก็ถ้าถ้าเมื่อไหร่ที่ย่าแบบขอแบบขอยืนได้ไหมยืนได้ไหมได้ไหม โอเคค่ะ
นี่ตัวเองจะมีความสุขมากเลยอ่ะอ่านเองไหมครับหรือให้ผมอ่านให้อ้าวอ่ะเชิญเลยครับ
คุณเลขที่สามสิบเก้า
ยืนขึ้นครับ เลขที่สามสิบเก้า
พี่หน่องหน่อง
โอ้โห
อยากจะบอกว่าอยากจะบอกว่าจะมีเพลงอันนึงแต่ว่าอีกแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวค่อยร้องเหมาะกับพี่หน่องมาก
เออ
We'll wait for it we'll wait for it
ผมจะได้เห็นความรักระหว่างเราไงฮะ
Okay oh so clever
ว่าเนี่ยผมก็จะได้เห็นทุกคนด้วยอะไรอย่างงี้ฮะ
Okay
คำถามนะครับถามว่าคุณญาญ่าชอบทานอาหารสไตล์ไหนมากที่สุดครับ
สไตล์แบบที่เป็นแบบแบบแบบสัญชาติปะคะว่าแบบอาหารไทยอาหารฝรั่งอาหารญี่ปุ่นได้หมดเลยโอเค
เออ
เอ่อจริงๆย่าชอบอาหารไทยค่ะ
อื
รู้สึกว่ามันแบบเลิศมันถึง
ม โอ้โห คือแสดงอ๋อคือย่าของคุณชอบอาหารไทยแล้วคุณญาญ่าล่ะฮะชอบอะไรอ๋อไม่ใช่หมายถึงคุณญาญ่านึกว่าที่บ้านชอบทานอาหารไทยอ๋อจริงอันนี้ผมไม่รู้จริงนะอันนี้ผมไม่รู้จริงผมขออภัยผมไม่รู้จริงคุณญาญ่าชอบทานอาหารสไตล์ไหนมากที่สุด
เอาจริงๆไม่แน่ใจย่านี่คือฝั่งพ่อหรือฝั่งแม่คะถ้าเป็นย่าค่ะอะไรจริงๆฝั่งพ่อ
ฝั่งพ่อใช่ไหมฮะ
โอเค so no คุณย่าชอบทานแบบแบบอาหารนอร์เวย์ค่ะ because she's Norwegian like potato and whatnot แต่แต่ย่าย่า
อ่า เออ อย่าคุณญาญ่า
ชอบทานอาหารไทยค่ะ
โอ
เป็นคนทานอาหารเผ็ด
้ ชอบทานเผ็ด
ใช่คนมักจะคิดว่าแบบเอ้ยย่ากินเผ็ดไม่ได้หรอกแต่กินได้ค่ะ
นี่อ่านะฮะชอบทานอาหารเผ็ดพอจะระบุได้ไหมถ้าชอบที่สุดเลยชอบเป็นลักษณะอาหารประมาณไหนแบบว่าเมนูที่ชอบที่สุดขอโทษที่ผมถามให้คุณเหนื่อยใจนะ ฮะผมขอโทษ
That's so hard เอาจริงๆนะย่าเป็นมนุษย์ที่อยู่เพื่อกิน เอ๊ะไม่ใช่ เออเดี๋ยวก่อนนะ ใช่ ใช่ถูกถูก
อยู่อยู่เพื่อทานอาหาร
อยู่เพื่อกินใช่ใช่ใช่ไม่ได้แบบกินเพื่อมีชีวิตอยู่ต่อไป no
อ่า
yeah อยู่เพื่อกิน because I love food
อืมชอบอาหาร
อ่าฮะก็เลยแบบหนักใจไม่ได้ถอนหายใจเพราะอะไรคะเพราะว่าไม่รู้อะชอบไปทั้งหมดเลยอ่ะ
เออเนาะ
ชอบ
โอ้
เอ่ออู้ตอนที่ตอนย่าเพิ่งกลับมาจากฝรั่งเศสเมื่อวานนะคะ
อืมเป็นยังไงฮะ
อย่างแรกที่อยากกินคือหมูปิ้งกับข้าวเหนียว
โอ้โหเผ็ดเหลือเกินหมูปิ้งกับข้าวเหนียวเผ็ดเหลือเกิน
ไม่ ตอนที่กลับมาเราต้องค่อยๆบิวค่อยๆแบบ
อ๋อ
you know เลยไม่ได้กินอาหารไทยมาตั้งนาน
ค่อยๆจูนกลับมาก่อน
yeah
เออ
yeah ชอบมากแต่ว่าชอบแบบไม่ติดมันค่ะ
ทานอะไรก็ได้ที่แบบไม่ติดมัน
แต่แบบหมูปิ้งไม่ติดมัน
อ๋อหมูปิ้งไม่ติดมัน
ใช่ค่ะ
นี่แสดงว่าถ้าสมมติว่ากลับมาแล้วนึกถึงก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูปิ้ง
ใช่ค่ะชอบมาก
นะฮะ นี่
Oh my
มาฮะขออนุญาตนะครับคุณโอ้โห
นี่ปะคะคุณคนนี้ปะคะ
แม่สุครับแม่สุ
แม่ไม่ได้เขียนชื่อเออเก้าอี้แต่ว่าน่าจะใช่แหละ
มี น่าจะมีนามสกุลนะฮะชื่อคุ้มจีโรจพิชัยประมาณนี้ไหมฮะใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมถ้าผมอ่านผิดผมขออภัยนะคำถามครับถามว่าดอกไม้หมายเลขยี่สิบสี่จะแต่งงานเมื่อไหร่คะ
หนูไม่เข้าใจ อ๋อแม่คือคนที่ยี่สิบสี่่
อ๋อคุณแม่หมายเลขยี่สิบสี
หนูก็คิดในใจว่าดอกไม้ที่ยี่สิบสี่แปลว่าอะไรนะ อ๋อโอเคค่ะคุณแม่ยี่สิบสี่
อ๋อ อืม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 
อันนี้พูดแบบจริงๆเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่รู้เดี๋ยวหนูจะบอกคุณแม่เป็นคนแรกเลย
เออนี่รอเลยรอเลยนะครับอ้าวขอเสียงปรบมือให้กับแม่สู่ด้วยครับ
<laughs> ย่าไม่เป็นคนเลือกนะ คนที่นั่งอยู่ในห้องนู้นฝั่งนู้นเป็นคนเลือก
<laughs>
<laughs>
บอกเลยว่ายากมากๆนะฮะเกมนี้แต่ผมเชื่อว่าไม่เกินความสามารถของคุณแน่นอนดังนั้นนะฮะ กติกาของเราอยู่กับดวงอยู่กับเวลาทีมไหนทำเวลาได้เร็วที่สุดทีมนั้นเป็นผู้ชนะและมีของรางวัลให้ครับเอาล่ะดังนั้นนะฮะก่อนอื่นก่อนที่จะมาเล่นเกมขออนุญาตจับผู้โชคดีขึ้นมาก่อนเลย หกท่านครับนี่ฮะ หยิบขึ้นมาทีละสามนะครับคุณญาญ่าเดี๋ยวเราจะให้สามท่านแรกอยู่ทีมเดียวกันและสามท่านหลังอยู่ทีมเดียวกันนะฮะ ขออนุญาตนะครับ นี่ครับท่านแรกก่อนเลย เป็นชื่อของใครนะครับยืนขึ้นได้เลยนะหมายเลขเจ็ดสิบห้าครับ หมายเลขเจ็ดสิบห้า พอรู้ว่าเกมยากปุ๊บไม่อยากยืนเลยใช่ไหมฮะ นะฮะมาก่อนเลยนะฮะมา หมายเลขแรกหมายเลขเจ็ดสิบห้านะครับหมายเลขต่อไปสองร้อยแปดสิบสองครับ สองร้อยแปดสิบสองครับอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหมฮะ สังเกตได้ว่าก่อนหน้านี้นะฮะทุกคนดูอยากยืนนะฮะตอนนี้ดูไม่ค่อยอยากยืนแล้วนะฮะ หมายเลขสองร้อยแปดสิบสองครับอยู่ไหมครับ อยู่ไหมอยู่ไหม หมายถ้าไม่อยู่ผมต้องขออนุญาตสละสิทธิ์นะอยู่ไหมครับสองร้อยแปดสิบสองครั้งที่หนึ่งครับ สองร้อยแปดสิบสองครั้งที่สอง สองร้อยแปดสิบสามครั้งที่สามครับถืออนุญาตนะครับสละสิทธิ์นะ โอเคมาครับหมายเลขต่อไป หมายเลขแปดสิบเจ็ดครับ แปดสิบเจ็ด
ห้องมันก็เต็มนะฮะทำไมไม่มีใครตัวยืนกันเลยหึ
เออ เอางี้ใครจำเลขตัวเองไม่ได้บ้างยกมือก่อนใครจำเลขตัวเองไม่ได้ฮะ อ๋อเลขของดอกไม้หรือเลขของรายชื่อ อ๋อเอาอย่างนี้แล้วกัน
เลขของดอกไม้ค่ะ
ของดอกไม้ครับ เลขของดอกไม้อ่ะเมื่อกี้สองแปดสองของใครฮะมีไหม มาเจอเลยฮะแม่บอกพอเป็นฉัน
แม่ โอ๊ยน่าสงสารเกือบแล้ว
จังหวะแรกที่แม่บอกว่าพอเป็นแม่ อืม คุณแม่หงายหลังเลยนะเมื่อกี้นะฮะบอกโอ้เป็นหนูนี่เองนะฮะคุณแม่เชิญเลยครับมา หมายเลขต่อมาครับแปดสิบเจ็ดครับ หมายเลขแปดสิบเจ็ดเหรอ
คุณแม่แปดสิบเจ็ดสองร้อย
แปดสิบเจ็ด สองร้อยแปดสิบสอง
ไม่เป็นไรค่ะเมื่อกี้
อ๋อโอเคครับมาขออนุญาตนะครับคุณญาญ่าครับหมายเลขสามร้อยยี่สิบห้าครับ เลขตามดอกไม้นะฮะสามร้อยยี่สิบห้าครับอยู่ไหมฮะ ไม่มีนะไม่มีนะถือว่าหยิบเผื่อกันนะ อยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมมีไหม อ่างั้นขออนุญาตนะครับจับเอาขออีกหนึ่งหมายเลขนะครับคุณญาญ่าครับมาฮะ หมายเลขสองร้อยสี่สิบห้าครับ อยู่ไหมอยู่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ถ้าอยู่ยกมือบอกเราก่อนเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยเดินมาได้ สองร้อยสี่สิบห้า อ้าวอ๋อ
Where is everybody?
<laughs> ทุกคนไปไหนฮะตอนนี้
คุณเจ้าหญิงที่กำลังเดินอยู่
อ๋อเขาเดินกลับประจำที่เฉยๆครับ
มาเร็ว มาเร็ว
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าหมายเลขอะไรฮะหมายเลขอะไรอ๋อ
ไม่เป็นไร มานี่เร็ว
มาเลยฮะอ้าวถือว่าถือว่าเลือกจากการเดินไปเข้าห้องน้ำนี่แหละฮะมามาฮะมา อยู่ทีมนี้เลย
Come on, princess.
โอเคนี่นะครับเท่ากับว่าอยู่ทีมแรกเรามาดูทีมที่สองนะครับหมายเลขเก้าสิบห้า
อ่า
หมายเลข
อยู่ตรงนี้เลย
หกสิบสองครับและหมายเลขเก้าครับนี่ต้องมีแหละแถวหน้าเลยมาฮะหมายเลขเก้าและหมายเลขหกสิบสองครับอยู่ตรงกลางนี่เลยตัวตัวแทนเป้าเดียวผมจะบอกว่าชุบชูชุบแล้วออกมาเลยนะฮะพร้อมนะชุบชูชุบอุ้ยเสมอเสมอเสมอนะฮะชุบชูชุบเอ้ยโทษนะฮะมีกระดาษและมีค้อนด้วยนะฮะอย่าลืมนะฮะว่ามีกระดาษและมีค้อนด้วยนะฮะ
เริ่มเริ่มแบบนี้ไหม
เออ
ไอ
อ่าโอเคแบบเขย่ามือพร้อมกันนะชุบชูชุบอ่าใจตรงกันสุดๆชุบชูชุบเออทีมชนะ
แบบ สองอันนี้ถูก
คุณญาญ่าฮะนี่สองที่ถูกนะฮะพลิกดูได้เลยนะว่าถูกแล้วนะนี่เหมือนกันและอันนู้นนี่ครับถูกสองอันครับมาจัดต่อเลยนี่อ่าให้รู้ว่าถูกแล้ว
เมื่อกี้ย่าไม่ได้ใบ้เลยเนาะ
เออไปไปทีเดียว
สองรอบ โอเคค่ะ
พร้อมนะครับพร้อมนะสามสองหนึ่งเริ่มครับมาฮะใส่เข้าไปเลยเออโอ้ยโอ้ยระวังนะฮะอย่าพลิกนะอ๋อผมรู้แล้ววิธีชนะของพวกคุณรู้แล้วแหมเขาให้เดินเข้าไปค่อยๆใส่นี่พวกหมุนเลยอย่างนี้เห็นเลยถูกกี่อันคุณย่าเอาดูดู
นึกว่าเสียบผิดเพราะ
ไหนไหน
ถูกถูกถูก
หุยเหมือนเหมือนจะเหมือนจะมีเหมือนจะมีเฮ้ยเหมือนจะไม่มีอะไรถูกเลยนะฮะเหมือนจะไม่มีอะไรถูกเลยนะ
อ้าวมีมี
มีไหมมีไหม
มีสองอันค่ะ อันที่ย่าทำให้ แล้วก็
อ่ะอันไหนถูกเราพลิกให้เลยอันนี้นะ ครับอันแรกถูกนะอันนี้ถูกนะอันนี้ถูกนะครับอันนี้แล้วก็ถูกสองอันนี่นะตรงกันนะตรงกันนะโอเคเอาหน้ากระดาษเปล่ามาเลยครับมามีผิดอยู่สี่อันมาเลยครับต่อเลยมาฮะสลับเลยนะฮะสลับเลยนะลองวางสลับดูเป็นยังไง
this this อันนี้ถูกแล้วค่ะแม่
นี่เป็นไงถูกแล้วอยากทำเพิ่มนะฮะเผื่อจะได้ถูกเพิ่มไปอีกไงนะฮะอ้าวเป็นยังไงรอบนี้รอบนี้เป็นยังไงคุณญาญ่า
อันนี้ก็มีค่ะ
มีถูกนะมีถูก
เอ่ออันนี้
อ่าถูกหนึ่งอัน
อันนี้อันนี้
แล้วก็
แค่นั้นอ่
อุ้ย โอ้เสียงเสียงน่ารักเกินนะฮะมาสลับต่อได้เลยครับอีกสามอีกสามอันที่ยังไม่ถูกต้อง มา สลับเลยสลับเลยเออสวยงามอ้าว
<laughs> สลับมาอีกรอบ
สลับอีกทีนึงครับเอามา สลับวนวงกลมไม่ถูกเลยฮะเอาฝั่งขวาอยู่เสียงไปไหนหมดฮะมาเร็วเสียงมาหน่อยเร็ว เออ นี่โอ้โห รับทีละท่านเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวต่อแถวได้เลยนะครับ อันนี้อันนี้สำหรับสำหรับทีมแพ้นะยังได้ของรางวัลขนาดนี้โอ้โห เดี๋ยวดูทีมชนะ นี่ครับ คุ้มไหมแบบนี้ได้รับของรางวัลด้วยได้ถ่ายรูปด้วยเนาะน่ารักเนาะเออแล้วของที่เขาแจกไม่ไม่ใช่แบบธรรมดาเลยนะผมว่าเลยของดี นี่ครับ อันนี้สำหรับทีมแพ้ทีมชนะครับ ถุงเหมือนกันฮะ ถุงเหมือนกันแต่ข้างในหนักกว่าเออข้างในหนักกว่า <laughs> หยิบมาดูได้นะหยิบมาดูได้นะถ้าแบบ คือต้องบอกว่า กระเป๋าอาจจะเหมือนกันแต่ข้างในเนี่ยไม่เหมือนกันนะ โอ้ย นะครับผมอ้าวเมื่อกี้ทีมทีมที่แพ้เอาทีมชนะอยู่ก่อนนะครับเดี๋ยวมีถ่ายรวมให้ทีหนึ่งด้วยนะ นี่ครับโอ้โหน่ารักมากนะครับมา โอ้โห เจ้าหญิงของเราในวันนี้เลย นะฮะ โอ้โหน่ารักสุดๆเดี๋ยวถ่ายรวมหนึ่งทีครับมาสามท่าน